สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องเทศกาล tanabata ของญี่ปุ่นนะคะ เป็นวันแห่งความรักและความสุขสมหวังของเขาอะนะ มีวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ของทุกปี เป็นวันที่ว่า เรื่องเล่ามีอยู่ว่ามีดวงดาวสองดวง ดวงหนึ่งชื่อ โอริฮิเมะ เป็นดาวเวก้าในกลุ่มดาวพิน อีกดวงชื่อฮิโคโบชิ ดาวอัลแทร์ในกลุ่มดาวนกอินทรี คือทั้งสองเนี่ยก็รักกัน แต่มีเหตุต้องพลัดพรากจากกัน โดยมีแม่น้ำแห่งสวรรค์ขวางกั้นเอาไว้ แม่น้ำแห่งสวรรค์นี่ก็ชื่อว่าอามาโนะคาวะ คาวะที่แปลว่าแม่น้ำนะคะ แล้วเขาบอกว่าทุกๆปีวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเนี่ยจะมีทางช้างเผือกปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ดวงดาวทั้งสองเนี่ยก็จะมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้ง คนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าให้ตัดต้นไผ่นำมาปักไว้ในรั้วบ้าน แล้วก็เขียนคำอธิษฐานใส่กระดาษนำไปผูกไว้ที่ต้นไม้ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็เอาต้นไม้เนี่ยไอ้ไผ่เนี่ยไปลอยน้ำ ความคำอธิษฐานจะสำเร็จผล โดยที่คำอธิษฐานบนกระดาษเนี่ยเขานิยมเขียนบนกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าห้าสีนะคะ กระดาษคำอธิษฐานนี่เขาเรียกทันซาคุ ทันซาคุ สีฟ้าจะหมายถึงความสุข ความโชคดี สีชมพูหมายถึงความรัก สีแดงหมายถึงความสำเร็จ สีเหลืองหมายถึงความมั่งคั่ง เงินทอง สีเขียวหมายถึงความสมปรารถนาในการเรียนและการทำงาน ใครอยากประสบความสำเร็จด้านไหนก็เลือกใช้สีตามนั้นนะคะ หรืออยากประสบความสำเร็จทุกด้านก็เอามาทุกสีเลย แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีโอริซุรุ ก็คือนกกระเรียนกระดาษ อันนี้เป็นการขอพรให้อายุยืนยาว ถุงคินชกุ เป็นถุงใบเล็กๆ ก็คือเหมือนกับขอพรให้ร่ำรวย อิมิคาซาริ เป็นของตกแต่งคล้ายๆแห ทำมาจากกระดาษ ก็คือเหมือนกับขอให้การประมง สำเร็จอะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยก่อนเขาคงมีอาชีพประมงเป็นหลักก็เคยอยากให้หน้าที่การงานสำเร็จอะไรเงี้ยนะคะ แล้วอีกการหนึ่งก็คือกิโมโนกระดาษ เป็นการเหมือนกับให้ช่วยเรื่องขจัดโรคภัยก็คือเอาสิ่งของพวกนี้ไปแขวนไว้ที่ ต้นไผ่นะคะ คำว่า tanabata หมายถึง ยามเย็นของวันที่เจ็ด เป็นคำที่มาจากภาษาจีน เพราะประเทศจีนก็มีเทศกาลนี้เหมือนกันเจ็ดนางฟ้าหรืออะไรประมาณนี้ อืมภาษาอังกฤษก็ว่า Star Festival แล้วในวัน tanabata ก็จะมีการจัดแสดงระบำนกกระจอกนกกระเรียน น่าจะนกกระเรียนนะไม่ใช่นกกระจอก เป็น ระบำพื้นเมือง ที่มีประวัติยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี โดยจะมีพัดสองมือพัด รำร่ายรำแล้วก็ เต้นแบบนกกระเรียนนะคะ คำอธิษฐานในวัน tanabata อย่างเช่น 日本語が上手になりますように日本語が上手になりますようにขอให้เก่งภาษาญี่ปุ่น เห็นไหมมันจะมีจุดๆๆตามด้วยนาริมัสโยนิ ตัวอย่างที่สอง ทักซังคันจิกะ คาเครุโยนินาริมัสโยนิ ทักซังคันจิกะ คาเครุโยนินาริมัสโยนิ ขอให้เขียนคันจิได้เยอะๆแล้วก็ ต่อไป นิฮงโนะ ไฮยู โต ฮานาเซรุโยนินาริมัสโยนิ ขอให้ได้พูดกับดาราญี่ปุ่น ถ้าเราอยากพูดกับดาราประเทศอื่นเราก็เปลี่ยนข้างหน้าไปเนาะ เซ ไคกะ เฮวานินาริมัสโยนิ เซไคกะ เฮวานินาริมัสโยนิ ขอให้โลกมีสันติโอ้ยออกแนวนางงาม เคนโคเดอาริมัสโยนิ คราวนี้เป็นอาริมัสแล้วนะอาริมัสที่แปลว่ามีนะคะ เคนโคเดอาริมัสโยนิ ขอให้มีสุขภาพดี เรียวชินกะ เคโคนิอาริมัสโยนิ ก็คือขอให้พ่อแม่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ คาโซคุมินนะกะ ชิอาวาเซเดอาริมัสโยนิ คาโซคุมินนะกะชิอาวาเซเดอาริมัสโยนิ ขอให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข อันนี้ ทาคาราคุจิกะอาริมัสโยนิ ทาคาราคุจิกะอาริมัสโยนิ ขอให้ถูกลอตเตอรี่ ชิอาวาเซเดอาริมัสโยนิ ชิอาวาเซเดอาริมัสโยนิ ขอให้มีความสุข เซนเซนิ คาวายกัตเตโม ลาเลมัสโยนิ เซนเซนิ คาวายกัตเตโม ลาเลมัสโยนิ ขอให้คุณครูเมตตา มินนากะ นากะโยคุอิลาเลมัสโยนิ ขอให้พวกเราทุกคนรักกันตลอดไป อันนี้ สุโตสุเลนดาเด อิลาเลมัสโยนิ สุโตสุเลนดา เดอิลาเลมัสโยนิ ขอให้หุ่นดีตลอดไป สุกินาฮิโตโต สุโตอิโชนิ อิลาเลมัสโยนิ สุกินาฮิโตโต สุโตอิโชนิ อิลาเลมัสโยนิ ขอให้อยู่กับทนคนที่รักตราบชั่วนิรันดร์ จินเซโน เซ โค โอ โอซาเมะลาเลมัสโยนิ ขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต 日本語 能力試験に合格できますように。日本語 能力試験に合格できますように。ขอให้สอบวัดระดับญี่ปุ่นผ่าน เซไคจูโอ เรียวโคเดคิมัสโยนิ เซไคจูโอ เรียวโคเดคิมัสโยนิ ขอให้ได้เดินทางรอบโลก ก็ถ้าอยากไปขอให้ได้ไปญี่ปุ่นจะพูดว่า 日本に行きますように日本に行きますようにขอให้ได้ไปญี่ปุ่น สุดท้าย ขอให้โชคดีทุกคนก็บอกว่า 運が良くなりますように運が良くなりますようにขอให้โชคดีทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ